สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ วันนี้แนนมีเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูปิ้งย่างละกัน อ่า แล้วเราจะทำซอสพิเศษนั่นก็คือซอสครีมวาซาบิค่ะ กินกับพวกซีฟู้ดย่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำซอสครีมวาซาบินะคะ กับซีฟู้ดปิ้งย่างของเรา นั่นก็เริ่มจากนี่เลย วิปปิ้งครีมค่ะ อันนี้จะเป็นผักต่างๆที่กินกับพวกซีฟู้ดของเราก็จะมีแครอทข้าวโพดอ่อน แอสพารากัสค่ะ นี่เลยซีฟู้ดกุ้งปลาหมึก อันนี้ใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ จะเพิ่มหอยแมลงภู่อะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ พริกไทยค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ หอมใหญ่สับค่ะ อันนี้จะเป็นมิรินค่ะ เกลือค่ะ ที่ขาดไม่ได้ วาซาบิค่ะ ถ้าใครใช้เป็นแบบผงนะคะ ผสมน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครใช้แบบสดก็ใช้ได้เลยค่ะ สาเกค่ะ โชยุค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำกัน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำซอสครีมวาซาบิกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลย วิปปิ้งครีม ถ้าใครซื้อแบบเป็นน้ำมาเนี่ย เราเอามาตีตีไปเรื่อยๆอ่ะ ใช้แรงอย่างเดียว ตีให้ขึ้นฟูอย่างนี้เลยนะคะ ที่เขาเขียนว่าวิปปิ้งครีมอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เริ่มด้วยวาซาบิเลย ถ้าใครไม่ชอบความฉุนของมันมากก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ สาเกค่ะ มิริน โยเกิร์ตค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไป โชยุค่ะ พริกไทยนิดนึง คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าใครมีที่ตีที่บ้านก็ใช้ที่ตีก็ได้ค่ะ เครื่องตีวิปครีมก็ได้ ถ้าใครไม่อยากออกแรงมาก โอเค มาเข้ากันแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่สับลงไปเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพวกของปิ้งย่างกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มกิวผักกันก่อนเลย ก็คือใส่เนยลงไป เปิดกระทะตั้งไฟ ใส่เนย รอเนยละลายสักครู่หนึ่ง อันนี้เป็นพวกผักใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามากิวกัน ในของเราละลายแล้วใส่ผักลงไปเลย รวมกันทีเดียวเลย ก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยพริกไทย โอเค เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผักของเรา เดี๋ยวเรามากิวกุ้งกับปลาหมึกกันต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามากิวกุ้งกับปลาหมึกกันค่ะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่ลงใส่น้ำมันลงไปนิดนึงพอ แล้วก็ใส่ลงไป จะทำเหมือนผักเมื่อกี้เลย อ่ะ เอาเลยนะ ค่ะ ตอนนี้หมึกปลาหมึกกับกุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ พริกไทย โอ้ นี่ แล้วก็เราจะปิดท้ายด้วยเนยค่ะ เพิ่มความหอมให้เขานิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งจานกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลย อันนี้แนนก็วางผักให้ดูน่ากิน นี่ แล้วก็วางด้วยกุ้งปลาหมึก ตามสไตล์เลย ใครอยากวางไงก็ได้ แล้วแต่ เมนูนี้ค่อนข้างฉุนวาซาบินิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ชอบ ถ้าคนไม่ชอบนี่ก็ ต้องไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ แต่ไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นครีมซอสวาซาบิ ใส่น้อยหน่อยก็ได้ค่ะ มีเท่าไหร่ ใส่ไปให้หมด โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ วาซาบิ ตัวครีมซอสวาซาบิเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย หรือจะให้เขารู้ว่ามันมีวาซาบิ เราก็ เติมลงไปหน่อยก็ได้ โอเค ใส่พริกไทยหน่อยนึง ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ซีฟู้ด ย่างกับซอสครีมวาซาบิ นี่เลย อย่างนี้เลย น่าทานมาก สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ